เย้แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะเข้าไปพักที่ในเมืองดานังอีกหนึ่งคืนนะคะ ก่อนกลับประเทศไทย ระหว่างทางมอเตอร์ไซค์เยอะมาก เสียงแตรนี่แบบผสานเสียงกันเรียกว่าแบบอยู่อินเดียเลยค่ะ ทาดามและนี่ก็เป็นโรงแรมคืนสุดท้ายของเราที่ดานังนะคะ ชื่อมวงตาลแกรนนะคะ เขามีสองสาขานะคะ อีกสาขาหนึ่งจะเป็นมวงตาลลักชัวรี่นะคะ ก็รวมบุฟเฟ่อาหารเช้าด้วยนะคะ ห้องกว้างขวางมากค่ะ ใหญ่สบายแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ พนักงานก็บริการดีในระดับหนึ่งนะคะ ก็อยู่ใกล้กับ night market ด้วย
จ้า คืนนี้อยู่ดานังค่ะเดี๋ยวไปเดินไป night market ก็ไปหาอะไรกินเดี๋ยววันนี้จะไป hang out กันด้วยค่ำคืนสุดท้ายแล้วของทริปเวียดนามฮอยอันเวดานังของพวกเรา ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว พรุ่งนี้เราจะกลับไทยแลนด์แล้วค่ะ
หอย กินยังไงอ่ะยังไงอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ทำได้หน้านิ่งมากเลยอ่ะ
เอ๊ะมันเป็นรสชาติแบบแปลกๆปลาแรมปลาแรมปะ
ไปละลายเลยนะเนี่ยเร็วๆ Yeah, Thailand ไม่มามามา Yeah, โอเค
หอยแล้วก็หอยแล้วก็หอย
ไม่บอกเลย
เป็นไงคะเป็นงงๆเป็นงงๆเหรอคะ
ได้ไม่ครบจ่ายตังค์แล้วไม่เอามาให้เนี่ย
หนาวหนาวร้อนมากเวอร์
Nóng mà, nóng mà.
หนาวอ่ะหนาวอ่ะ
Nóng. À,
This mean hot.
Hot.
อ่าฮะ
Nóng.
น้องแปลว่าอะไร
Nóng, nóng. Nóng. Ok.
น้อมน้อมน้อม
Nóng quá.
น้องหวา ร้อนว่ะ น้องหวาน้องหวา ร้อนว่ะ
รีวิวรีวิวนั่งแก๊ปเวียดนามนะคะ คนขับน่ารักเวอร์ รอจนวินาทีสุดท้ายเลยค่ะ หากันไม่เจอคุณบ้า ไม่รู้พิกัดจ้า
คนนั้นเขากินเลนเรามาเว้ยพี่ เราไม่ผิด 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 เขากินเลนเรามา เราไม่ผิด
กูกลัว เดี๋ยวเรากำลังจะไปอ่าไนท์คลับค่ะไนท์คลับ เต้นสักสองสามเพลง แล้วก็ดื่มเบียร์สักหกขวดเบาๆ
หกขวดเบา
อันนี้คือดานังยามค่ำคืนนะคะ คุณผู้ชม
ดานังคือเลิศค่ะ อุ้ยไฟเหมือนกับพอกับ เค แอล เลยนะ ว่าไป ว่าไปได้ ดูเนาะ พวกเราก็สุดจริงเนาะ ก่อนเคยเลยนะ
ก่อนเคยอะไรวะ
ก่อนจะหยุดก็เคยสุดมาก่อน
ก่อนจะเคยสุดก็เคยหยุด เอ้ย ก่อนเคยสุดก็เคยหยุด
ก่อนเคยสุดก็เคยหยุดเว้ยไม่ก่อนจะหยุดก็เคยสุดมาก่อน
ก่อนเคยสุดเคยหยุดมาก่อน กูบอกกูไม่น่ารักพวกมึงเลย อุ้ยตึกนี้สวยนะ
เฮ้ยกลางคืนไฟดีนะเนี่ย ดูดิ สะพานมังกรอ่ะเลิศ
พี่ แก๊ปเรียกได้ถึงกี่โมง ไม่รู้ น่าจะได้ เงียบกิ๊บ
À, à, twenty-two.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเทนที่ท
สี่ทุ่ม
ู
À,
ฝากลุงไว้ปะล่ะ
พรุ่งนี้เอามาให้เหรอ
เออ วิอันนี้เอ่อดานังยามค่ำคืนนะคะ คุณผู้ช
หนูเอาเป็นแบบ
ม
ไอ้นี่แล้วกันนะเป็นเหมือน
ตึงตึง
ผ้าอะไรนะ พี่ผ้าพันอะไรนะ ผ้าพันคอ
ซินเจ้าค่ะ ซินเจ้าดานังค่ะ
เจ้าซินเจ้า
ซินเจ้าค่ะ ใช่ไหม แล้วก็เลยติดต่อลูกค้า
ไม่แต่นี้ add ไลน์นะพี่
ฮะ
อันนี้ไลน์นะ
อ๋อไลน์ก็มี
ไม่หลงเหรอหลง
you you là Thái Lan à?
ยูไทยแลนด์
Yes, we are Thailand.
no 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 Korean
Hả?
Korean
안 녕하세요.
Korea, Thailand,
โจ๊กโจ๊กลุงโจ๊กเดี๋ยว
nhưng mà
เดี๋ยวลุงหลงเชื่อ
à, Trung Quốc đến à?
จุงก็หล่อ
中国人。อ้าว Welcome to เวียดนามค่ะ ไม่รู้ ล่าสุดขอบุหรี่ดูดแล้วหนึ่ง
ยอดาดงเซยอจายอจายอจาดงเซ
Where you from?
นั้นยอจาดงเซ
Oh, okay.
เออรีวิวเวียดนามค่ะยามค่ำคืนหน่อยค่ะ
เวียดนามทำชี อย่าพูดว่าค่ำคืนไม่มาเวียดนามยามเช้า
อันอันไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือ
เวียดนามยัง
tomorrow นะคะ ตั้งแต่อัน last night แล้วก็อันนี้ and tomorrow นะคะ ตีห้าค่ะ
โอ้
เราเราจองโรงแรมเอ่อ
ผิดสาขา
มองตวนแต่ว่ามองมองตาลมีสอง เขาเรียกว่าสองสาขา แล้วก็รถแท็กซี่ไปส่งเราผิด
ไปผิดอีก
เราต้องเสียเงินเรียกแกร็บเพื่อกลับมาห้อง
เยี่ยวก็ปวด
คือประเด็นคือว่า เดินหาห้องไม่เจอ มีคีย์การ์ดแต่เข้าห้องไม่ได้
ไม่แล้วมีทุกห้องเลยนะเว้ยยกเว้นห้องกูอะมึงไงอ๋อ
ชีวิต
มีเลขทุกห้องยกเว้นห้องกูเออ
ชีวิตชีวิตเวียดนามอะไร
เวียดนามทำชี เที่ยวยังไง
อ่า
เที่ยวยังไงให้ฟ้าสว่างดูสิดูสิเที่ยวยังไงฟ้าสว่าง สว่างจริงๆเที่ยวยังไงให้ลาผู้เที่ยวยังไงให้ฟ้าสว่าง
เที่ยวยังไงเที่ยว
เขียนจัดเลยที่บอย
เออ เที่ยวยังไงเที่ยวยังไงเที่ยวยังไงก่อนเที่ยวยังไงให้ไปโรงแรมผิด
เที่ยวอย่างงี้
ถามก่อน
เดี๋ยวอาบน้ำเลย
ไปอาบน้ำรอกลับบ้าน
ลงลงมาเจอ
กลับบ้านแล้วค่ะ เสียงหักแล้วหนึ่ง